สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับหมัดสปิริตมังกรนั่นเองนะครับผมนี่ครับตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคมจนไปถึงวันที่ 4 สิงหาคม 2567 เลยนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นหมัดช่วง7 ปี Free Fire ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนทจะมาสุ่มหมัด สปิริตมังกรให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมก็ใครที่พร้อมแล้วนะครับผมเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับก็จะมาในรูปแบบของกาชา3เหรียญนั่นเองนะครับผมก็ สามารถสุ่มได้2แบบด้วยกันก็คือ1ครั้ง19เพชรแล้วก็10ครั้ง179เพชรนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าลุงเนทจะหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะดูลุงเนทสุ่มนะครับผมน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับทั้ง2ช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าใน TikTok ช่องลุงเนทนะครับอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าลุงเนทจะหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับไปเลยดีกว่าครั้งแรกต้องมาอยู่แล้วนะครับเอ้ย เอา ทำไมไม่ได้ เฮ้ยปกติครั้งแรกมันต้องออกกาชาไหมวะ เฮ้ยแต่ว่ามันมีการันตีด้วยนี่เมื่อกี้ใช่ปะนี่หมัดการันตีอยู่นี่นะคุณดู น้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับผมได้การันตีหมัดอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับลุงเนทอยากรู้ว่าใครได้ การันตีบ้างนะครับ นี่โทเค็นเรามาแล้วนะครับ3เหรียญเองนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหมดกี่เพชรนะครับผมตอนนี้ได้มา1โทเค็นแล้วนะครับ ของรางวัลนะครับหรือว่าไอเทมที่เราสุ่มมาได้นะครับเราสามารถนี่ครับนำมาย่อยได้อีกนะคุณดู นี่ครับได้รับสิทธิ์เอาแต่ เอากดไม่ได้ เฮ้ยทำไมมันไม่มีไอให้กดตกลงวะดูเนี่ยเห็นปะ มันไม่มีให้กดตกลงอะ โอเคนะครับผมมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจนะครับผมน้องๆก็นับกันเอาเองนะครับว่าลุงเนทใช้เพชรสุ่มไปกี่ครั้งแล้วนะครับ ใช้เพชรสุ่มนะไม่ใช่ว่าย่อยนะครับผมคนดู กี่ครั้งแล้วไม่รู้นะครับลองดูเอาเองแล้วกันนะครับ ยังไม่มาเลยตอนนี้นะครับ179 179ไปกี่ครั้งแล้ววะเนี่ย ประมาณเกือบ10ครั้งแล้วนะครับน่าจะประมาณเกือบ10ครั้ง โอ้โห ได้การันตีไปเลยไหมจบ แต่ว่าคลิปน่าจะจบเร็วนะครับไป ย่อยดู นี่ มาแล้วโทเค็น อันที่2นะครับเรียบร้อยอะไรได้อะไร อ๋อตกใจหมด <laughs> นะครับตอนนี้เราได้โทเค็นมา2โทเค็นแล้วนะครับผมก็คือไม่ใช่สิเราได้กาชามา3เหรียญแล้วนะครับก็คือ1เหรียญเนี่ยจะแลกในส่วนของพื้นหลังโปรไฟล์ได้นะครับผมแล้วก็อันที่2นะครับเหรียญที่2ก็จะเป็นเคียวนะครับอันที่3ก็จะเป็นพระเอกของกิจกรรมนี้เลยนะครับผมก็คือหมัดนะครับหมัด สปิริตมังกรนั่นเองนะครับมา เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันก่อนนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับผมแล้วก็จะหมดกี่เพชรนะครับตอนนี้น่าจะไปแล้วนะครับประมาณ10 ครั้งได้แล้วนะครับ อ่ะสุ่มไปย่อยไปครับ สุ่มไปย่อยไป อ่ะ ลองดู ออกหรือเปล่าเนี่ยมันมีหมัดการันตีด้วยนะคุณดูเห็นปะ ผมอยากรู้ ว่าใครน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วได้การันตีบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เฮ้ยพี่ผมสุ่มครั้งเดียวได้หมัดเลยว่ะเฮ้อะไรเนี่ย คอมเมนต์แบบขิงกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มา ลองดู ถ้า ไอเทมที่เราสุ่มมาได้สักประมาณเนี่ยสักประมาณ50กว่าเดี๋ยวผมจะย่อยนะครับจะค่อยๆย่อย อ่ะนี่ผมจะค่อยๆย่อยนะครับ ค่อยๆย่อยปึ๊บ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 อ่ะ ย่อยดู อย่ารีบย่อยนะครับคนดูอย่ารีบย่อยนะ ค่อยๆปึ๊บ นี่เทคนิคใหม่เทคนิคใหม่ ย่อยหมดไม่ออกหรอก หรือว่าออก <laughs> ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนสด้วยนะครับผมน้องๆคนไหนที่ดูอยู่นะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามด้วยทั้ง2ช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า YouTube นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ลุงเนสด้วย นะครับ นี่ เราจะค่อยๆย่อยนะครับเราจะไม่รีบย่อย ปุ๊บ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  นี่เลือกอ่ะ12 ชิ้นย่อยได้4 ครั้ง12 ชิ้นย่อยได้4 ครั้งอ่ะเราลองเพิ่มไหมลองเพิ่มไหม เพิ่ม ลองเพิ่มดูลองเพิ่มดู อ่ะลองเพิ่มดูนะฮะ ปึ๊บ มาไหมไม่มาว่ะ ยังไม่ออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บมาโอ้โห สุ่มไปย่อยไปครับ น้องๆคนไหนที่สุ่มไปย่อยไปแล้วก็ ใครแบบย่อยไอเทมแล้วมันได้หมัดอะ คอมเมนต์หน่อยดิอยากรู้ นี่ มาปะ น่าจะหมดหลายเพชรอยู่นะ กี่เพชรแล้ววะตอนนี้ โอ้ 2-3 พันได้แล้วหรือเปล่าเนี่ย น่าจะได้นะ อ่ะลองดูครับ มาไหม อ่ะย่อยหมดเลยดีกว่านะครับเลือกเร็วนะครับย่อยเลยแล้วกันนะครับ มาไหมฮะ ยังไม่มาฮะ มาไหมครับปั๊บโอ้โหแล้วมันจะกระตุกทำไมวะ มาปะ อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมกดทิ้งดูนะครับปั๊บกดข้ามเลยฮึบ โมโหแล้วนะ ฮึบ หมัดก็ไม่ได้ แบบ สวยเอ้ยมา เรียบร้อยครับโทเค็นมาแล้วฮะ หมดไปกี่เพชรวะล่ะนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของโทเค็นนะครับผมนี่ อันสุดท้ายนะครับโทเค็นชิ้นสุดท้ายเลยนะครับ ได้มาแล้วนะฮะ โอเคนะครับผมก็ อันนี้ก็คือ ย่อยให้หมดเลยไหมหรือว่าเอาเก็บไว้ดีกว่าเอาส่งไปห้องแต่งตัวเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ส่งไปห้องแต่งตัวอันนี้คือ ส่งไหมส่งไป โอเคเดี๋ยวเรามารับกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ พื้นหลังโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็เคียว นี่ เป็นไงเคียวแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับพระเอกของเราก็คือหมัดนั่นเองนะครับผมนี่ เรียบร้อยครับนี่ ได้มาแล้วครับผมสำหรับหมัดสปิริตมังกรมากดรับเลยแล้วกันนะครับผมกดตกลงไปเลยนะฮะเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราได้หมัดมาแล้วนะครับ อยู่นี่นะครับผมนี่หมัดมังกรของเราไม่เห็นจะสวยเท่าไหร่ <laughs> น้องๆคิดว่าสวยหรือไม่สวยยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ ก่อนจากกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนสด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดนะครับฝากกดติดตามทั้ง2ช่องทางเลย TikTok แล้วก็ YouTube นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ